ค็อกเทลอนาคตก็จะมีค็อกเทล
ครับผมมีม็อกเทลด้วยนะครับ แต่อันนี้คืออร่อยจริง พี่ขอข้าวได้ไหมพี่จะกินข้าวเลยให้เสีย
พี่หมูมะนาวกินเปล่ากินเปล่าไปนั่นแหละ
เอาเหรอ
อร่อย
ไปงานวันเกิดแอนไม่ได้กินราดหน้าเลยคนเยอะเสียดายเดี๋ยวเปิดวงไปกินใหม่ขอบคุณครับแม่
อาจจะเป็นราดหน้าก็ได้ที่มาตั้งขายข้างหน้า อืม
เดี๋ยวนี้คือผมประชุมกับพี่โอทุกวัน ก็วันแรกๆก็คือทำงานเร่งเพื่อที่จะเปิดร้านนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ทั้งคนงานก็ยังไม่พร้อมแต่ว่ามันจำเป็นต้องเปิดแต่ผมก็คิดว่าทุกคนเข้าใจแหละถ้าเราไม่เปิดมันก็คงไม่ได้เปิดแล้วมีปัญหามาเราก็ค่อยๆแก้ นะครับส่วนเมนูส่วนอะไรนี้ก็ ค่อยๆเพิ่มไปเลยครับ น่าสิขอไป2 ทุ่ม
จริงๆเราก็เข้ารูปเข้ารอยค่อนข้างไวนะ จริงๆมันเป็นไปตาม step คือจริงๆจะบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเราประเมินสถานการณ์มาว่ามันจะประมาณนี้แหละ เพียงแต่ว่า เคยนะ แต่ว่าเปิดวงแล้วจะให้จองโต๊ะ น่าจะไม่ได้ walk in เนาะ
เดี๋ยวค่อยโพสต์ในเพจ
มันเป็ดให้จองโต๊ะเอา
ตอนนี้ลำโพง เปิดเพลงก็ยังไม่มีเลยโทรศัพท์ที่จะมาใช้ในร้านก็ยังไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์แล้วก็จะมีไลน์ของทางร้านนะครับเพื่อให้จองโต๊ะ แล้วก็ วันไหนที่จะมีอย่างเช่นวันเปิดวงเนี่ยถ้าเราไม่เปิดจองก่อนร้านมันก็จะ
มันจะยาก
ชุลมุนเหมือนวันแฟนมีตอ่ะคือเข้ามาแล้วทีนี้เราดูแลไม่ไหวเราก็จะผิดหวังกัน
อืม
นะครับ
คือแผนตอนเนี้ยน่าจะให้จองโต๊ะแต่ว่าอาจจะมี ซุ้มอาหารด้านหน้าที่เชฟอ่ะเขามาปรุงเพื่อให้ทุกคนได้ทาน เพราะไม่งั้นมัน รองรับลูกค้าไม่ไหว
ตอนนี้ก็ปรับเวลาแล้วนะครับสำหรับร้านอาหารของแอนบอยนะครับมาลองเด้ที่มหาสารคาม คาเฟ่เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น นะครับอันนี้คือชากาแฟไทยญี่ปุ่นแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆส่วนอาหารนะครับเปิดตั้งแต่
อืม
11 โมงเช้าถึง 3 ที่ดินของ กันทรวิชัย
อืม
เจ้าก็คือหัวหน้าใหญ่ของ นักวิชาการที่ดินอ่ะ
โอ้ว่าเคยเจอแม่แกอยู่แต่จำไม่ได้
เมื่อกลางวันผมมานั่งแต่ 11 โมงลูกค้าก็เข้าออกเข้าออกสลับกันแบบกำลังพอดีแล้วเราก็ อาหารก็ออกเร็ว
อืม
มือช่วงเปิดร้านมือแรกน้องมัดไอออย พี่สงสารมัสยามากเลยนะ ล้างถ้วย
ทางการ
คือไม่ได้ออกมาเจอใครเลยแล้วก็คือความเป็นหลานเนาะแล้วเราก็สงสารนะทั้งที่จริงๆมันก็เป็นคนลุยๆอยู่แล้วล่ะ ทำงานเร็ว แล้วก็ลุยได้ทุกอย่างแต่ก็ความเป็นหลานเนาะเขามาเห็นก็เลยทนน้ำตาสิออก โอก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าทั้งต้องวิ่งซื้อของด้วยต้องมาจัดระบบทุกคนคิดดูว่าร้านจะเปิดวันที่5วันที่4เพิ่งทำเมนูลงระบบ เพิ่งทำเมนูลงอาหารเพราะว่ามาที่นี่ก็จะสแกนใช่ไหมครับแต่ละโต๊ะก็จะสแกน